รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สี่คนสี่คนสี่คนอ้ายมาสี่คนแน่นามนสนใจอ้ายแน่ให้น้องไปบอกแม่บอกพ่อน้ำแน่ อ้ายมาสี่คน
เสียภาพ เสียภาพเสียภาพคุณหญิงเสียภาพเสียภาพค่ะ
คุณชาย
จ้า <laughs> โอเคค่ะรัชชาเดี๋ยวค่ะ
อุ้ย
เธอเนี่ยเดี๋ยวเธอจะโดนตกงานนะปกติเนี่ยฉันเนี่ย เนี่ยฉันมาเธอต้องเปิดประตูรถเลยนะ ใครจะใครจะ
ว้ายไปก่อนสิคะ
คุณหญิงคุณหญิงให้ให้ให้หนูหนูหนูเดินค่ะเช็คให้เจ้าชายเจ้าหญิงค่ะเดินค่ะ เดินค่ะ
ไปแต่กับคุณชาย
โอเคค่ะ
ระวังตกนะคะคุณชาย กลัวมากเลย
เราจะพาคุณหญิงมาดูแปลงผักบัว รู้จักผักบัวปะ
บอบอบหูเลย
เออเขาเรียกว่าแปลงต้นหอม วันนี้เรามาเที่ยวตอนนี้เรามาดูแปลงต้นหอมมาเจอดีเจอ่า
ดีเจอ้อม
อ้อมอ้อมแม่แล้วก็มาเจอคนที่โทรเข้าไปหาเราอันนี้เขาอยู่หมู่บ้านปลาเข็งฮะบ้านนอกบ้าน
เออบ้านนอกจริงๆเลย
บ้านนอกบ้านนอกแต่ตอนนี้บ้านนอกนี่เข้าโรงพยาบาลออกแล้วนะก็ยังไงก็พี่สามารถขอให้หายเร็วๆนะ นะอ้อมน้อยเจ้าอยู่ใส อ้อมน้อย
อ้อมน้อย
อ้อมน้อยเจ้าอยู่ใสเนาะบ้านเนี่ยเฮ้ยเขาต้องเล่นละครหาอ้อมน้อยบ่
ปาดปาด
ไปนะ
แล้วอยู่ใส
อ้อมน้อยอยู่ใสเนาะลองยาไปทางพุ่นสู่อยู่ทางพุ่นแน่นอนเนาะ
เดี๋ยวคุณชายเดี๋ยวชีตกเด้อค่ะเด้อ
เออตายแล้วจินนี่จ๋าเขาบ่ผิดหวังเลยที่เอาเลือกเธอนะจ๊ะจินนี่โอ้เขาสิสโลไปหาบนสบ โอเคสวัสดีครับผมอ่า จินนี่มาจินนี่มาอ่าอ้อมน้อยนะครับมาแล้วก็พี่อะไรครับผม
โอ้
พี่
เร
พี่เลนะ เรนิวัฒน์เรมาเยอะนะ นายนิวัฒน์อัครมูลปลูกต้นหอมเงินล้านสามสิบวันได้ผลผลิตด้วยอีเขียวนาโนแห่งบ้านหนองปลาเข็งตำบลหนองบัวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อ่านะฮะไม่ใช่ครับแต่เป็นพี่เลนะครับพี่เลครับผมนะตอนนี้คือกำลังทำอะไรบ้างครับผมตอนนี้
ปลูกผักขาวหอมครับ
หอมใช่ไหม
ครับผม
หอมแดงเหรอ
หอม
ถ้าถ้าภาษาอีสานเขาเรียกว่าอะไร
หอมหอมต้นครับ
หอมต้น
ผักบัว
ผักบัว
ครับผม
ผักบัว ผักผอมแม่อากาศกอผักบออูบัวไม่เอกบัวแปลว่าต้นหอมนะครับผมผักบัวระยะเวลาของผักบัว ใช้เวลาปลูกประมาณเท่าไหร่ครับปกตินะ
สี่สิบวัน
สี่สิบวันก็ได้ใช่ไหมอ๋อที่อ้อมน้อยบอกว่าเพิ่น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 อันบ่ไหวแล้ว
ใช่
แม่นจ้ะ
เอออันบ่ไหวแล้วเพิ่นสิปล่อยของละอ่ะเข้าเข้าร่มชนีขาเออนะครับผมนะนี่คือต้นหอมอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าลายไหนดีตรงโน้นตรงโน้นก็ใช้ปะนี่คือพี่
<chuckles>
ใช่ครับ
มาเปิดใจใช้เขียวนาโนของเราเนาะอ่ะเดี๋ยวเดินเข้าร่องนิดนึงเนาะจะได้เห็นนะครับว่าด้านโน้นนะอ่ะลองดูนะครับผมอ่าพี่เลอย่างอย่างเนี้ยคือดูรายการของอ้อมน้อยจัดเนาะนะครับที่ขึ้นพี่เลตัดสินใจนานไหมครับพี่
จ้ะ
เห็นใจมันนานแล้วครับ
เป็นยังไง นานแล้วใช่ป่ะ
ครับ
คือฟังแล้วทำไมถึงมาเชื่ออ้อมน้อยเขาครับ
เห็นว่าผลผลิตดีครับ
อืมก็คือฟังแล้วมีความน่าเชื่อถือข้อมูลที่เราให้ไปใช่ไหม
จ้ะ
อ่านะครับแล้วพอมีโอกาสได้คุยกันเป็นไงบ้างตอนแรกตอนแรกที่พี่เขาโทรมาถามเขาโทรไปทางทางคลื่นบ้างหรือว่าไง
ก็ ใช่ค่ะ โทรไปที่เบอร์สถานี
อ๋อครับผมแล้วได้คุยกันแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ <chuckles>
<laughs> เป็นไงบ้าง
ก็หนูก็ถามว่า เอ่อ ไม่ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาเท่าไรไงคะ แต่เขาบอกว่าอยากให้มาดูตรงเนี้ยของเขาจะฉีดได้ไหม
อ๋อ อืมอืม
อะไรอย่างงี้
พอดีผมก็ติดต่อไปพอดีมาทดลอง เป็นพอใช้ผลครับ
อ๋อ ครับผมก็คือว่าอยากมาทดลองเหมือนกัน
ครับ
คือฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ครั้งแรกพี่สั่งเท่าไหร่
สิบเม็ด
สิบแคปซูล
ครับผม
นะครับผมคือใช้ครั้งแรกเป็นไงบ้างมันมันมีความเป็นเป็นไงบ้าง
มันเกินครับ
เกินสิ่งที่เราคิดไว้ใช่ไหม
ครับผม
คือปกติขอความรู้เรื่องต้นหอมคือต้องบอกว่าต้นหอมเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสี่สิบวันใช่ไหมพี่แล้วครับพอมาใช้อีเขียวนาโนปุ๊บมันเป็นยังไงความ
สี่สิบวัน ครับ สามสิบกว่าวันครับวันนั้นถอนนี่แปลงนั้นที่นั่น
อ๋อเข้าใจแล้ววันนั้นที่บอกว่าที่บอกว่าตอนแรกจะมาตอนแรกแล้วเลื่อนอ้อมน้อยบอกพี่พี่เพิ่นอั้นบ่ไหวแล้วเพิ่นสะท้อนแล้ว
ค่ะ
เออใช่นะครับ
ก็เลยถอนใช่ไหมคือว่ามันมันสามสิบวันเนี่ยมันพีคแล้ว
ครับ ใช่
คือล่นล่นระยะเวลามาสิบวัน
สิบวัน
และที่สำคัญคือแปลงโน้นเนี่ยปลูกปลูกกับเราเราก็จะไล่ทันแล้ว
ก่อนเป็น สองอาทิตย์ใช่ครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมฮะอันนี้อันนี้ประมาณกี่อาทิตย์
มันนี่อันนี้อาทิตย์กว่า
อาทิตย์กว่า
ก็ยางเข้าสอง
เจ็ดวันนะฮะ
ครับ
อันนู้นสองอาทิตย์กว่าไล่จะทันแล้วอ่ะเดี๋ยวก็กล้องค่อยจับไปนะเพราะว่าอยู่ใกล้กันนะครับคือความเปลี่ยนแปลงมันเป็นแค่กอใหญ่หรือว่าไงวิธีการดูต้นหอมที่ดียังไงพี่ต้องต้องดูยังไงฮะพอเราส่งไปแล้ว
ดูต้นๆมันจิตขึ้นครับผม
อ่านะขึ้นมานะอย่างนี้ใช่ป่ะนี่เห็นไหม
ใช่ครับ
ทิ้งเที่ยงนี่คือสู้นะสู้แสงเลยเห็นไหมนี่ฮะคุณผู้ชมเหมือนกันเลยนะอีเขียวนาโนของเราเนี่ยทุกครั้งเนี่ยฮะสู้แสงเลยฮะขึ้นมาใหญ่หัวใหญ่ไหม
ครับ หัวใหญ่ครับผม
หัวใหญ่มีน้ำหนัก
น้ำหนักดี
ปกติที่เราใช้คือเมื่อก่อนมันโลนึงมันเยอะไหม
ไม่ครับเป็นเอ้ยเยอะครับ แต่ว่านี้มัน
ยิ่งน้อยไปอีก
ครับ
ยิ่งได้น้ำหนักอีกคือคือโลนึงอาจจะประมาณนี้ตอนนี้ใช้เขียวมาโลนึงอยู่นี่
ได้น้ำหนักครับเพิ่มน้ำหนัก ครับผม
นะครับยิ่งยิ่งน้อยแต่ว่าน้ำหนักมันดี
น้ำหนักดี
แล้วลูกค้าก็ชอบสีลำใหญ่สวยอ่ะไปทำลาบเลิบนะกินดิบๆก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ใส่ลาบเลือดนะโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยฮะน้ำลายสอนะฮะนี่นี่นี่คืออาทิตย์กว่าๆไม่น่าเชื่อนะความเปลี่ยนแปลง
ครับประมาณ วันวันสงกรานต์ครับสิบสามสิบสี่ปลูกตรงนี้
โอ้ยคุณผู้ชมฮะ
อันนี้วันที่
สิบวันที่สิบสี่ปลูกสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามก็ประมาณ เก้าวัน
เก้าวันครับ
เก้าวันสิบวันอาตีไปโอ้โหนะคุณผู้ชมฮะนี่ฮะไม่น่าเชื่อฮะทำไมแล้วมันเป็นอย่างนี้แล้วรู้สึกไงบ้างอีเขียวนาโนช่วยได้เนี่ย
มันภูมิใจครับผม มันทำได้ครับ เหมือนกับข้าวครับ
น่าเห็นไหมอ๋อพี่เขาลองปลูกข้าวด้วยเหรอ
ค่ะ สิบห้าไร่
ครับผม
สิบห้าไร่แล้วเป็นไงครับพี่ข้าว
ผมก็โทรสั่งเองครับ มันเลี้ยงก่อนเพื่อนครับ
อืมครับผมคือข้าวเนี่ยของพี่เลนี่จะเหลืองก่อนเพื่อนเหมือนเหมือนกับเคสที่เราไปคุยกับบ้านของพ่อพ่อน้องๆนะนะครับข้าวเหลืองกว่าเพื่อนน้ำหนักดีไหม
ค่ะ
น้ำหนักข้าว
อ่าครับผม
ยังเลยครับผม น
กำลังจะเกี่ยวเดี๋ยวไปเดินไปดูกันเนาะ
นั่นครับ ทำเกี่ยวครับ
คือเราบอกว่าต้นหอมเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงมีแน่ๆคือว่าหนึ่งคือมันใหญ่ลดระยะเวลาลงสิบวันและที่สำคัญก็คือว่ามันได้คือหนึ่งกิโลนี่คือต้นไม่ต้องเยอะแต่ได้หนึ่งกิโลเต็มๆนะครับเปลี่ยนมีแล้วก็เป็นไงฉีดไม่มีสารพิษเลย
ไม่ครับผมไม่ ส
สบายเลยไม่ปิดปากเลยนะ
สบายใช่
สบายสบายอีเขียวนาโนช่วยได้เลย
เอออือ อืม มันไม่มีกลิ่นครับ
อ่าเห็นไหม และของก็คือคนรอบข้างก็อยู่ได้สบายแสดงว่าตอนนี้ก็คือมันปรับหน้าดินให้ด้วยนะพี่
ใช่ครับ
มันปรับหน้าดินให้ด้วยนะ
ตัวเนี้ย
คือคือใช่คือคือไม่ใช่ว่าถ้าเผื่อว่าพี่จะฉีดใหม่อย่างเงี้ยปุ๊บนะพี่เอาอีเขียวฉีดรอบหนึ่งปุ๊บนะดินมันจะร่วนซุยแล้วมันจะฆ่าเชื้อราเลย
อืม
อ่านะความรู้ใหม่นะพี่นะอ่านะครับผมนี่คือเป็นไงพี่ยังต้องบอกต่อนะ
โอเคครับผม
ของดีอย่างนี้ต้องบอกต่อนะอ่านะครับชัดเจนครับนี่คือผมเนี่ยพี่อยากได้เคสอย่างเงี้ย
ค่ะ
พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ต้นหอมอย่างเงี้ยนี่ก็มีรายได้เยอะนะเนี่ย โอ้ได้เยอะนะแค่นี้เหรอพี่ฝั่งโน้นก็มีใช่ไหม
ได้ครับ <chuckles>
ฝั่งนู้นเพิ่งถอนไป
เพิ่งถอนไปแล้วครับ
เอาเหรอฮะ
แล้วก็เพิ่งไถปรับใหม่
ปรับใหม่
ปรับใหม่แล้วก็ปลูกได้เลยนะฮะทีนี้คืออย่างเงี้ยถ้าเราได้คือเฉลี่ยปกติถ้าหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถวเนี่ย
เจ็ดแปลงครับผม
เจ็ดแปลงนี่ได้ประมาณเท่าไหร่กิโล
ถ้าเป็นโล สามสิบ ตับเป็นหมื่นอยู่ครับ
ประมาณหมื่นหนึ่งแต่ตอนนี้คิดว่า
ครับผม ราคามันอยู่ที่ ท พื้นที่ตลาดครับ
อ๋อราคาพื้นตลาดแต่ว่าเราได้ผลผลิตดีกว่าแน่นอน
ได้ดีครับผม
นะครับผมนี่
แต่ที่สำคัญคือไม่ต้องลงทุนซื้อปุ๋ยราคาแพง
อ่า ครับผม
แม่นครับ
ปกแบนแล้วปกติเจ้าเจ้าเจ้าใส่ปุ๋ยจากบาททำเนี่ยเจ็ดแปลงเนี่ย
ใช่
ปุ๋ยมันสอบละ เจ็ดแปดร้อย
เจ็ดแปดร้อยใช้กี่สอบอ่ะเจ็ดถ้าท่านเจ็ดแถวเจ็ดแปลงเนี่ย
สองสอบ
สองสอบกะ
สองสอบสองพัน
สองพัน
ของเราแค่
อีเขียวอีเขียวจากบาท
เขียบ ร้อยห้าสิบ
โอ้ยขอโทษนะคุณผู้ชมฮะ
ร้อยห้าสิบ ครับผม แค่ฉีดพ่น
คือเรา ร้อยห้าสิบเท่านั้นจบเลย
ใช่ จบครับ
สี่สิบมือไปสามสิบมือป้าที่โทษไทยฉีดสองสามรอบตายแท้ครัวเม็ดเดียวครับร้อยห้าสิบบาทเทียบเท่าสองพันถ้าพูดดังไม่ได้เพราะว่าข้างข้างบ้านเขาไม่ได้ใช้ฮะคุณผู้ชมนะต้องบอกเขานะไอ้เล่จะบอกเพิ่นเด้อไอ้เล่
ครับผม ครับผม
บอกเพิ่นเนี้ยเออ
เพิ่นส่งถามแหน่บ่
เพิ่นถามอยู่บ่
หือ
เพิ่นถามอยู่บ่
ถาม ถามเนี่ย
แล้วเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
มันถามเนี่ยครับเรื่องยา
อืมเรื่องยาเนาะ
คือว่า อืม มันมีใบ ส เนี่ยเนาะครับเนาะ
อ๋อมีใบอย.มีหยังบ่บอกบอกไปเลยว่าอย.ได้ก็คือมีหม้อเกษตรหม้อแม่ฟ้าหลวงรองรับการันตีปลอดสารพิษสารเคมีมันเป็นนวัตกรรมใหม่นะบอกไปได้เลยเด้อดีใจไว้
ใช่ครับ อืม ครับ ดีใจครับผม
รวยปะ
อยากรวยครับ
เออละไส้ละรวยปะ
รวยครับ
ร้อยห้าสิบบาทเทียบเท่าสองพันฮะ
ค่ะ
ชัดเจนมากตามสโลแกนโบชัวเลยนะ
รู้สึกว่าตอนที่หนูมา
ครับ
แปลงนั้นเท่านี้อยู่แม่นว่าจ้ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วพี่ของเขาได้ถอนไปแล้ว คือปลูกพร้อมกันของแกถอนไปแล้วแกแปลงลงรอบสองนี่อันของเขายังไม่ได้ขายเลย
อ่ะ โอ้นี่ฮะ ครับผม
อีกรอบหนึ่งแม่กำลังปลูกอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ที่
อ่านะ
ที่เขียวเหรอครับ
นะใช่กำลังปลูกเดี๋ยวเดินไปดูนิดนึงวิธีการทำไงกำลังปลูกเสร็จปุ๊บนะพี่แซงอันโน้นอ่ะพี่ได้ก่อนเขาเชื่อผมไหม
อืม
มั่นใจไหมล่ะ
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวลองดูกันครับ
อ่าเราดูนะแต่ว่าโอเคนะได้ผลดี
ครับ
นะครับผมนะคือมันไร้สารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์ไงพี่เลนะครับแล้วพอเขารู้ว่าเป็นอีเขียวนะอีกหน่อยนะพอรู้ว่าเป็นอีเขียวปั๊บตลาดเขาจะรับกับเราทันทีเผลอๆเขาจะวิ่งมาซื้อเราเลย
อืม อืม
ค่ะ
เพราะมันเป็นนวัตกรรมที่ไร้สารเคมี อ่านะครับผมชัดเจนมีข้าวไกลไหม
นี่ครับมองเห็นอยู่ตรงนี้
ขอยางไปหน่อยได้ไหมเหยียบนาพี่เลได้ไหม
ได้ ได้ครับผม
ได้นะ
ครับ
ที่น้องๆพวกนี้ให้เหยียบไหม
ได้ครับ
เออได้นะอ่ะตามมาสิคะไปตามไปนะฮะอ่ะถ่ายรูปกันหน่อยแล้วมามาไปเยี่ยมตรงทุนท้องนาแล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นหอมอย่างนี้แขวนไว้ทำไมพี่
เอาไว้ปลูกต่อครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ทำพันธุ์ต่ออันนี้หอมแดงอันนี้หอมบัวเหมือนกันครับ
หอมแดงอันนี้คือ
หอมบัวครับ
หอมบัวอ๋อมีสองพันใช่ไหมพี่นะก็คือเราเลือกไว้ทำพันธุ์
ใช่ ทำพันธุ์
นะครับอย่าลืมนะแช่น้ำหนึ่งคืนกับอีเขียวนาโนนะหนึ่งคืนตื่นเช้ามายายเป็นต่อเลยยายรับรองว่าสุดยอด
อืม จะไม่เน่าไม่อะไรใช่ไหม
บนเอาอายบ่ต้องแซ่แฉะยาย
อ๋อ
เออแซ่คืนหนึ่งยายยังพอแรงแซ่เด้อตื่นเช้ามาจากปลูกเลยขึ้นเลยรับบ่ต้องห่วง
อืม นั่น
นะบ่ต้องห่วง
นั่นหมักมันครับผมถังแช่น้ำยาไปฉีด
เอาละไปดูไปดูไปดูเดี๋ยวไปดูนาข้าวด้วยแล้วกันอ่ะนะครับผมนะเออเขียวหวานวันนี้ให้เลี้ยงเด็กวันหนึ่งครับอย่าไปยุ่งกับน้องเขานะครับวันนี้นะครับเออเพราะว่าถ้าแกล้งทุกวันเดี๋ยวจะอยู่ไม่ได้นะฮะเออนะครับโอ้นี่เป็นระบบน้ำดีนะอันนี้น้ำจากที่ไหนครับพี่
น้ำคลองชลประทาน
เอาเหรอโอ้ดีจังเลยอ้ำน้อย
ครับ
ที่นี่ดีจังเลย นะนี่คือระบบนะเขาเรียกว่าน้ำจากคลองชลประทานคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหเฮ้ยมีปลาเฮ้ย ปลาคอเฮ้ย ปลาคอนี่
ไม่ใช่ครับ
มายังอ่ะ
ผักกระเฉด
โอ้ปลากระเฉด
ลงมาจับลงมาจับ
ต้องบอกปลาคอปั๊บผมจับได้หากันเลยนะเออเมื่อเช้าเห็นเป็ด อยู่ละที่ป่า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 เออหามากนี่นี่โอ้นี่ฮานเรียงฮานนะอุดมสมบูรณ์นะเนี่ย
อันนี้ทางหมักอันนี้
หางมากป่ะ
ครับผม
อ๋อ
นาโน
ถังแช่นาโนเออนี่แหละนี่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 แหละ นั่นแหละแช่งสิเลยน้ำน้ำยังอยู่ค่ะน้ำไม่เขียวของเราเอาน้ำไปที่ได้แช่ไอ้ หมายถึงว่าตักคือเจ้าเตรียมตักบ่ต้องเปียกบ่ต้องแช่ท่วมหัวให้มันไม่โดน มันสิขึ้นงอกเลย
อ๋อ
เออบ่แม่นเอาท่วมเด้อเอาให้มันกำลังดีที่บ่เน่านี่ที่เคยทำนั่นแหละแต่ว่าให้จุ่มหรือไม่ก็จุ่มน้ำ จุ่มน้ำมาว่างก็ได้เออจังซี่รับรองว่าได้ปกติเฮ็ดจังได
คือ พาปลาขวปลูกเลยครับไม่ถอนไม่ได้แช่น้ำแช่อะไร
อ่ากระทั่งก็คือก่อนจะสิง่ายๆจุ่มน้ำอีเขียวนั้นเนาะปั๊บปักเลยก็ได้บ่ต้องแช่
อ๋อจุ่มต้องแช่เนาะครับ
เออบ่ต้องแช่ก็ได้อย่างที่วิธีการคือว่าจุ่มปั๊บปักปกติให้มันได้รับรองว่าดี
โอเค อ๋อ
ได้ให้กัน
จะเห็นผูขึ้นวันรุ่งขึ้นใช่ไหมครับ
เออนั่นน่ะได้เลยก็คือหมายถึงว่าบ่ต้องแซ่คำเพื่ออะไรเดี๋ยวขาดความมั่นใจก็คือว่าก่อนที่เจ้าสิปักปุ๊บจะจุ่มอีเขียวนาโนปั๊บจะต้องปัก รับรองว่าคันเสียแปลงนี่เดี๋ยวผมมาชดใช้ให้โอเคป่ะ
ครับโอเคครับผม
เอานะเออบ่ต้องแซ่คำเพื่ออะไรเดี๋ยวมันเน่าย่านเน่าก็คือว่าก่อนสิปักปุ๊บจุ่มอีเขียวนาโนปักกับจังปักลงดินอ่าโอเคป่ะ
ครับ ครับ
ถ้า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 เสียพี่รับผิดชอบให้เอาน้อยแค่เขาทำอย่างที่พี่บอกอ่ะจัดไปเราชัดเจนอยู่จ้ะอ่านี่ฮะโอ้คิดถึงทองกาวนะ
จ้ะ
นี่นะฮะอ่าตากล้องเขามีอดีตรักข้างกองฟาง นะครับที่อุดรธานีบ้านเกิดเขา
เดี๋ยวพี่ชาติมาเล่นตรงนี้หน่อย
เอาจัดไปได้ครับพี่ครับเออนะ อ่ะนี่ฮะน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 ี่โห
นี่ครับหน้าที่ผมฉีด
อ่ะนี่นี่คือฉีดใช่ไหมอีเขียว
อีเขียวนาโนใช่ครับผม
คือหน้านี้มันได้เหรอพี่ผลผลิต
มันไม่ค่อยได้ครับใช่ครับตรงนี้ใช่
นี่เห็นไหม นี่เขียวนาโนเห็นไหมนี่เห็นไหมโอ้โหนี่พี่ ไม่ใช่ไปได้ได้เลยนะพี่พี่ได้เลยนะเนี่ยดูดิ
มันมีสองแปลงแปลงนี้ผมฉีดตัวแปลงนู้นเห็นมันผมไม่ฉีดมันเป็นเขียวๆอยู่นู่นเป็นฝ่ายนั้น
อ๋อเห็นไหมความเปลี่ยนแปลงคือว่า
ผมแบ่งแยก
พี่พี่แยกต้องการแยกจากใจพี่ด้วยแหละพี่อยากทดลองใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าฉีดกับไม่ฉีด
ฉีดแล้วไม่ฉีด
ฉีดแล้วดียังไง
มันเห็นผลทันตาครับ
ด้วยด้วยด้วยภาพที่เห็นเลย
ครับ
แล้วถ้าไม่ฉีดอันไหน
ตัวนั้นมันยังเขียวอยู่ใช่ครับ
ยังเขียวๆอยู่เลย อ่ะผมรู้ละโซนที่ฉีดคือจะเป็นสีทองอร่ามท้องฟ้าแล้ว
ครับผม
นะครับรับอรุณแต่ว่าไอ้เขียวๆอยู่นั่นน่ะประมาณแปลงหนึ่งคือไม่ได้ฉีด
ยังไม่ได้ฉีด
ยังเขียวอยู่เลยง่ายๆคุณผู้ชมนี่ฮะเงี้ยเนี่ยแผ่นไปปุ๊บนี่คือฉีดนะฮะส่วนไม่ได้ฉีดไปตรงโน้นเห็นเลยชัดเจนมาก
น้ำต้องใช่ครับตัวตัวนั้น
และน้ำหนักดีขึ้นไหม
น้ำหนักนั่นนะครับ
ชัดเจนใช่ไหม
ชัดเจนครับ
นี่ฮะพูดน้อยแต่ต่อยหนักคือบางทีเราชื่นใจพี่ผลผลิตเพิ่มขึ้นอย่างนี้
มันภูมิใจมากครับ
นี่เห็นไหมยังไงพี่ต้องบอกต่อนะนะครับท่านประธานบอกว่าของดีต้องบอกต่อนะครับเอาคนข้างๆที่เขารู้จักเราเนี่ย
ครับ อืม
มันไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะส่งโบรชัวร์ข้างนึงก็ได้ว่าพี่ลองไปอ่านไม่ต้องถามอะไรผมเยอะพี่เปิดใจจากต้องบอกว่า จากจากผักบัวเออต้นหอมเนี่ย
ต้นหอม
คลองเดียว ไม่ต้องให้เขาใช้หมดไงให้เขาเปิดใจจากคลองเดียวอย่างเงี้ย
อื ม
มันเสียหายเขาไม่ได้เดือดร้อนไงอย่าให้เขาเปิดใจอย่าให้เขาเปิดใจหมดบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็เอาแค่นิดเดียวก่อนสักหย่อมเดียวก็ได้ให้มันเห็นความเปลี่ยนแปลงอ่า
อืม แตกต่างจากกันนะ
ใช่แล้วเขาจะรู้แก่ใจเขาเองว่าของดีไม่ดีดีไหมพี่แล้วเราฉีดไม่ต้องปิดปากนี่ผมกินมาแล้วพี่ไม่ต้องห่วงนะ
ผมไม่ไม่อันตราย
พี่ดูทีวีผมกินมาแล้ว ฮะไม่อันตรายผมกินมาแล้วพี่นะถ้าผมตายป่านนี้ไม่มายืนตรงนี้แล้วพี่เออนะไปดินนี่ผมจิ้มดินกินเลยผมกินให้ดูก็ได้ดินพี่ดินดินพี่ปกติใช้อะไรใช้ปุ๋ยเม็ดป่ะ
ไม่อันตรายใช่ ปุ๋ยเม็ดใช่ครับ
เหรอแล้วตอนนี้ใช้อะไรอีเขียวนะ
เขียว
อ่าผมกินให้ดูก็ได้มีน้ำเปล่า จิ้มให้ดูอ้าวนะฮะไม่ตายก็ให้มันตายไปครับคุณผู้ชมฮะไม่เป็นไรแต่นี่เขียวนะ
แปลงนี้เขียวค่ะ
ผมกินให้ดู อ่ะผมทำให้ดูนะไม่ต้องกลัวฮะชัดเจนเอานิ้วไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนหามุมรอบเดียวอยู่ไหนมาจัดไป กรอบใช่ไหมน้องโอเคครับพี่แถมให้นะครับลูกฮะลูกพี่นะไม่เป็นไรคุณผู้ชมทำไมพี่ไม่ต้องกลัวผมทำมาแล้วชัดเจนถ้ามันมีอีเขียวนาโนผมไม่กลัวเอาเนี่ยไปอันนี้อันนี้ผมกินไม่ได้พี่กินไม่ได้ อึ้งเหรอดูหน้าพี่เลยฮะอึ้งเอาน้อย
อึ้ง
ไม่ต้องอึ้งค่ะ เออทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้นครับ <laughs> ไม่ต้องกลัวบอกแล้วคือถ้าของเราไม่มีสารเคมีเนี่ยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์พี่อ่ะพี่เลมามาตอนนี้มาบอกสิ่งดีๆกับคุณผู้ชมหน่อยนะครับเนี่ย ผมเนี่ย เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยค่าตัวทำงานทีวันเป็นแสนพี่ผมกล้ารับประกันเลยเนี่ยแล้วพี่เห็นผมกินนี่พี่คิดไง
อืมแปลกใจมากครับผม
อ่ะเห็นไหม
ครับกล้าปะทะ
กินได้ ถ้าผมกินอย่างเงี้ยพี่จะไม่กล้าใช้เหรอเอาผมถามจริง
ถ้าอยากลองดูกันครับ
<laughs> อ่ะเห็นไหมอึ้งครับอึ้งเนี่ยไม่ต้องกลัวพี่คือเรามั่นใจ ผมเห็นเขาไปฉีดที่แบบอุดรนะที่พี่บอกอ่ะ
ค่ะ
พี่จอยเนี่ยหูเมื่อก่อนไม่มีตังค์เลยพี่รับจ้างฉีดเนี่ยรวยเลยพี่เขาฉีดไม่ใส่ปากฝรั่งนี่ไม่ได้ พอมาปุ๊บบอกว่าไม่โนสารเคมีกินให้ฝรั่งดูด้วย ไม่เป็นไรเลย รวยเอารวยเอานี่ไง นะครับพี่นะอ่ะมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมวันนี้นะครับมันมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องหอมของเรามีความเปลี่ยนแปลงเรื่องนาข้าวครับพี่เชิญครับ
มันเปลี่ยนแปลงจริงครับผม
อ่า
มันแบบ ก่อนเพื่อนเลย
อ่า
ขนาดพื้นที่พร้อมกันว่าภูมิใจคือแบบ
เขามาถามใช่ไหม
ครับ
ใช้อะไรอ่าเขาถามพี่แน่ๆ
แบบอีเขียวนาโน
อ่าแล้วเขาว่าไงเพื่อนๆว่าไง
เขาอยาก เขาถามหาใบดูว่าเอ้ยเป็นจริงหรือเปล่าหรือของปลอมหรือของเลียนแบบ
เออวิธีการง่ายๆนะอ้อมน้อยต้องให้ความรู้คุณผู้ชมคือว่าวิธีการของจริงคือจะเป็นเม็ดสีเขียวเข้มนะเหมือนที่อ้อมน้อยให้เป็นพิมพ์ภาษาไทยว่าบริษัท
อืม
Yes We Can Do อีกฝั่งหนึ่งเป็นแคปซูลนาโนนี่คือของจริง
อืม
ถ้าเป็นภาษาอังกฤษไม่ใช่ราคาต้องหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับจะมีโปรโมชั่นอยู่แค่โปรเดียวยี่สิบแคปซูลนะ
จ้ะ
นะครับผมนะยี่สิบแคปซูลโปรเดียวนะครับเท่านั้นเอง
อืม
นะครับพี่เนี่ยพี่ไปได้เลยบอกอ้อมน้อยบอกต่อไปได้เลยนะครับในโซนนี้อันนี้หมู่บ้านอะไรปลาเข่ง
น้องปลาเค็ง
บ้านหนองปลาเข็ง
บัวเห็นปลาเข่งเจ้าโตเลย ตั้งซื้อน่ะเนาะเฮ้ย
มันเป็นหนองครับไม่มีพันครับ
<laughs> โอ้เป็นว่า <laughs> ว่าเล่าได้ว่าต้องว่าเป็นไงอ้อมน้อย
จ้ะ
วันนี้มาเป็นไงเราฐานะเป็นตัวแทนของพี่เลยเนี่ยในฝั่งนี้เป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุเนี่ยสามคลื่นเลยพี่ให้รับผิดชอบเนี่ยสามจังหวัดสี่จังหวัดเนี่ยเป็นไงเห็นพี่ทำวันนี้
ค่ะ ก็มั่นใจ <chuckles>
อ่าครับผม
แล้วก็ภูมิใจด้วยในผลิตภัณฑ์มั่นใจ
ครับผม
มากขึ้น แล้วก็ดีใจแทนพี่เขาเพราะว่าวันที่หนูมา
อืม อ่าอ่าอ่า
ข้าวเขา
ก็ตอน อุ้มท้องอยู่เลย
เอาเหรอพี่
จ้ะใช่
ใช่ก็ต้องอุ้มท้องคุยตอนนั้นตอนขนาดตอนมาผมคุยว่าเอ้าหอมอุ้มท้อง
อ้อมน้อยถ่ายอยู่นะคะถ่ายแปลงนี้
อ่าอ่าอ่า
ถ่ายอืมพอ
แต่ยัง
ทั่วคู่หลังจากนั้นเป็น ออกดอกออกนั้นนะครับ
อ่า
มันหมากแล้ว
อ่าอ่าครับผม
แล้วพร้อมจะไม่เลี้ยงพร้อม
อ่านี่เห็นไหม ชัดเจนนะ วันนี้ต้องบอกต่อนะพี่นะผมฝากเรื่องเดียวคือ
วันที่เอาวันที่สี่ที่ห้านะครับผมฉีดพ่น
ครับผม อ่าฮะ
ตอนนี้อุ้มท้องกำลังอุ้มท้องอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่มันพอหลังจากนี้มันก่อนกำเนิดนะครับมันออกออกข้าวออกรำออกเลี้ยงให้พร้อมตอนนั้นครับ
อ๋อคือพี่ใจเสียกลัวข้าวจะตายมันก็เปรียบเสมือนผู้หญิงท้องอะเนาะ เรามีความรักของครอบครัวฮะคนท้องเราก็ต้องตาการสารอาหารดีๆให้เพื่อที่ลูกเราออกมาจะได้อุดมสมบูรณ์ก็เหมือนกับพี่พี่เป็นเกษตรกรนะฮะพี่ปลูกข้าวข้าวกำลังตั้งรวงมันคือความหวังของเรื่องเงินเนาะเราก็ต้องหาสิ่งดีๆมาปุ๊บพอตั้งรวงแล้วรวงออกมาสมบูรณ์อย่างนี้มีความสุขไหม
อืม ใช่ มีความสุขครับภูมิใจมากครับ
อ่า อ่าเหมือนได้ลูกที่ออกมาอุดมสมบูรณ์
ใช่ครับผม
อ่าชัดเจนเนาะเอาสั้นๆง่ายๆนะไม่ต้องไม่ต้องเยอะเคสนี้ฮะเขาบอกว่าชัดเจนมากพูดน้อยต่อยหนักครับคนอีสานจากคุณป้าเขาบอกว่าคนอีสานบอโกหกหรอกแต่ถ้าไม่ดีจริงจะมาเหยียบนาค่อยเด้อบายว่ะจริงๆโดนกระทืบว่าจริงๆเอาจริงๆเขาเป็นอย่างนี้จริงๆคุณผู้ชมนะใครจะมาทำธุรกิจภาคอีสานนะจริงใจบอกต่อดีเขาบอกต่อให้เลยถ้าไม่ดีปั๊บเหยียบไม่ได้เสีย
ครับ
ค่ะ
นะเสียเลยจริงๆคุณผู้ชมนะอ่ะนี่คือรายการเกษตรกรห้าห้าห้าปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับสิ่งที่เราจะบอกคือว่าแม่อย่างที่พี่เขาเนี่ยสองสามแคปซูลเปิดใจผมก็มาหาอ้อมน้อยซึ่งเป็นตัวแทนของผมเรามาลงพื้นที่อยากให้รู้อยากให้เกษตรกรเปิดใจเพราะของเราไร้สารเคมีนะครับและที่สำคัญอีกหน่อยจะเปิดช่องชื่อปลดหนี้ชี้ช่องรวย ทุกหยาดเหงื่อเพื่อแรงใจแก่เกษตรกรไทยพวกพี่เลยเปิดช่องนี้นี้มาให้พวกพี่เลยดูเราและรวยเพราะเราจะให้ความรู้ทุกรูปแบบที่คุณอยากปลูกอ่าดีไหม
ดี
อ่านะครับแล้วก็ติดตามได้ทาง พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสิบ Sunbox นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม แซด ช่องหกสิบ ก็จะเจอพวกเราทั้งวันเลยแล้วก็มันมีทุกช่องพี่เพราะตอนนี้คือเราเราไปทุกช่องของเคเบิลเลยแต่ว่าช่อง main หลักๆคือ พี เอส ไอ หนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวจะมีเกษตรกรปลดหนี้เดี๋ยวอ้อมมาบอกพี่เขาว่าให้ดูเลยมันจะมีทุกเรื่องราวเลยที่เกี่ยวกับเรื่องดีๆพี่
ค่ะ ค่ะ
ตอนช่วง
ครับผม
ตลอด
วิตลอดวันเลยพี่ตลอดวันดูได้เลยที่มีหน้าผมเลยใช่เลย
อ๋อ
นะมีหน้าผมนะและอีกหน่อยเทปพี่ออกไปนะเดี๋ยวคนก็จะมาคุยกับอ้อมน้อยดีๆอ่าช่วยกันขายแล้วก็รวยด้วยกันนะ
ค่ะ
อ่ะจับมือกันจับมือกันนี่อ่าเยี่ยมไหม
ครับผม เยี่ยมครับ
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆอ่า
อีเขียวนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโน
เยี่ยมเยี่ยมจริงๆ
เยี่ยมเยี่ยมจริง
เชิญครับโอ้โหนะฮะตอนนี้ก็มาอยู่ในไร่มะนาวของท่านผอนะครับน้าหมูที่ปรึกษาบริษัทมะนาวเมก็อยู่ตรงนี้เนาะถามนิดนึงครับท่านทำไมมะนาวถึงปลูกทรงเนี้ยผมไม่เคยเห็นอ่ะ
อ๋อ
ครับผมแนวความคิดยังไงครับผม
อันนี้เรามีความคิดว่าถ้าปลูกในวงท่อโดยรองด้วย
ครับ
พื้นปูนซีเมนต์เนี่ยนะครับ
อืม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 
เราสามารถควบคุมการเจริญเติบโตได้
อ้าว
ควบคุมการให้อาหารได้
โอ้
และสุดท้ายก็คือควบคุมการให้ผลผลิตได้
โอ้แปลกใจแล้วเนี่ยครับผมเออชัดเจนมากนี่นี่นี่กี่กี่เดือนครับผม
นะครับ อันนี้สี่เดือนครับ
มะนาวสี่เดือนขนาดนี้เหรอครับท่าน
ปลูกได้สี่เดือนครับผม
ครับผมใช้อีเขียวนาโน
ครับผมก็เราก็มี
นะครับผม
ดิน
ครับผม
ในเรื่องดินอินทรีย์นะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ปุ๋ยที่ให้เนี่ย
ครับ
เราไม่มีปุ๋ยเคมีอะไรเลย
อืมอืมครับผม
นะครับนอกจาก ซุปเปอร์กรีนนาโนหรืออีเขียวนาโนเนี่ย
ครับผม ครับผม
อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห ครับผม
ซึ่งเราให้คนสวนเนี่ยฉีดทุกเจ็ดวันนะครับ
ครับ อืม ครับผม เดี๋ยวมาดูต้นนี้ก็ได้ใกล้ๆเนาะ ใกล้ๆกล้องนะฮะ ต้องมาดูว่า คือตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายๆนะครับผมเนี่ยต้องดูว่า
ครับ
โอ้โห ดูฮะ คุณผู้ชมครับ โอ้โห ท่านครับดูมันมาก มันสะท้อนมากแล้วต้นใหญ่มาก
ครับ
อย่างต้นนี้ โอ้โห สวยมากเลย
ครับ
นะครับผม โอ้แนวความคิดนี้เยี่ยมมากเลยครับ ก็คือว่าต้องการที่จะควบคุม
ครับ
นะครับ ทุกๆอย่างไว้ โอ้โห เยี่ยมมากนะครับ
ครับ
โอ้โห นี่ฮะ ดูมะนาวฮะ มะนาวพันธุ์อะไรครับท่าน โอ้โห ดูดิ
อันนี้แป้นพิจิตรครับ
พันธุ์พิจิตรทำไมเลือกพันธุ์นี้ครับท่าน
ซึ่งซึ่ง เอ่อณเวลานี้ความนิยมของตลาด
ครับ
มีในเรื่องแป้นพิจิตรนะครับและการให้น้ำการให้ผลดกนะครับแล้วอยากแนะนำว่านอกจาก
ครับครับ อืม
เราจะส่งเสริมให้เป็นเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องการให้เป็นแปลงสาธิตแปลงเรียนรู้
โอ
ของผู้คนทั่ว้ไป
ครับผม
เราจะเห็นสังเกตว่าเราใช้ระบบน้ำหยด
ครับเนี่ยฮะอ่ะ อ่า น้ำหยดนะครับ
น้ำหยดในที่นี้เราไม่ได้ใช้ปั๊มเลยนะฮะใช้ระบบ
อ้าว
ภูมิปัญญาชาวบ้านของโบราณก็คือใช้กาลักน้ำ
อ้าวเหรอฮะ โอ้ท่าน
ใช้ระบบกาลักน้ำซึ่งข้างบนเนี่ยนะครับ
เฮ้ย
ด้านไกลนู้นน่ะจะเป็นสระน้ำ
ครับครับครับ
นะครับเราก็ใช้ระบบการลักน้ำลงมานะครับ
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็เปิดเป็นเวลา
โหพี่เบดูฮะโอ้อึ้งเลยครับผม
อ๋อก็นึกว่าสายอะไร
ครับ
นะผมไม่รู้ว่าสายเป็นสายอะไร อ๋อก็คือว่าการล้างน้ำคือหยด
ครับ
โอ้โหฮะ ชัดเจนมาก
ครับเป็นน้ำหยดให้
โอ้นึกถึงของอิสราเอลเลยนะ
นะครับ
ใช่ ๆ
ครับ
นะครับผม ชัดเจนมาก คือสังเกตว่านี่ฮะ ไอ้ที่ตอนบ่ายๆ คือของแท้เนี่ยนะครับ พอใช้อีเขียวนาโนของเราเดี๋ยวดูมันนะฮะ ใบแตกฮะ แตกออกเป็นพุ่มเลยนะครับ พอแตกอย่างนี้คือรับรองว่ามีผลผลิตเยอะแน่นอนนะครับ แล้วดูฮะ
ครับ
ไม่มีแมลงโซยเลยฮะ คุณผู้ชมฮะเนี่ย ไล่เพี้ยไล่แมลงได้อย่างชัดเจนมาก สวยมาก
ครับ
โอ้โห ฮะ สี่เดือนนะไม่น่าเชื่อครับ
สี่เดือนครับ
โอ้ย ครับผม คือ คือไปเอาหลักความคิดตรงนี้มายังไงครับเนี่ย เรื่องมะนาวอย่างเงี้ยครับผม
เอ่อตรงนี้ต้องเรียนว่าผมเนี่ย ลอกเลียนแบบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี
อ้าว
ท่านเสนีจิตรเกษมนะครับ
เอาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วผมอยากเจอท่านแล้วสิ
ท่านให้ ฮะท่านให้แนวคิดในส่วนนี้นะครับไว้กับ ประชาชน
ครับครับ
ราษฎรจังหวัดอุดรธานี
ครับครับครับ
นะครับ ซึ่งท่านทำไว้เป็นตัวอย่างนะครับในโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนซึ่งท่านทำเองนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ก็ผมก็ไปดู
อืมอืมครับผม
นะครับแล้วเห็นว่าเออมันน่าจะดีนะ
ครับครับครับ
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราอยากจะมีบ้าง
อืมอืม
ก็เลยลองทำดูครับ
ครับผม
ซึ่งทำประมาณสักสองร้อยวง
สองร้อยวง สองร้อยต้นฮะ
ครับผม ครับ
แต่ว่าอย่างเงี้ยฮะ ผลผลิตรับรองว่าโอ้โหทวีคูณมาก
ครับ
นะเห็นจากสี่เดือนแล้วดูต้นฮะสวยงามมันเงาเลยนะครับ
ครับ ครับ
น้าหมูครับ น้าหมูในฐานะที่ดูตรงตรงแรงส่วนนี้ส่วนหนึ่งคือเป็นไงบ้างครับ
ครับผม
เห็นผล
ครับก็
ผลจากสี่เดือนฮะตรงนี้ฮะ
ก็อันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับ
ครับครับ
อ่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่พิสูจน์ว่าการให้อาหารเสริมพืชเนี่ย
ครับครับ
ทางใบด้วยรากก็ได้ทำงานด้วยเนี่ย
ครับ
มันทำให้ความสมบูรณ์ของพืช เต็มที่
อืม
อันนี้เชื่อว่าปีหน้า
ครับ
ได้เห็นผลแน่นอน
อ่าปีกว่าได้ลูกได้ลูกแล้วเหร่อ
อาปีกว่าได้ผลแน่นอน
โอ้ฮะ
แล้ว มะนาวจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันเป็นจริงๆมันเป็นปัจจัยสำคัญของภาคอีสานโดยเฉพาะศูนย์กลางคืออุดรธานี
โอ้
ที่ผ่านมามะนาวส่งมาจากที่ไหนครับเขมรบ้าง
อุ้ย
ส่งมาสามพรานบ้างเวียดนามบ้าง
เวียดนาม
เฮ้ย
เอามาใช้ในนี้เพราะคนที่นี่บริโภคมะนาวผ่านส้มตำบักหุ่งหรือ
ครับ
โอ้ยนะ
ส้มตำที่เรากิน
เมื่อสักครู่เนี้ยอืม
เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าคนอุดรธานี
ครับ
หันมาปลูกมะนาวเนี่ย
อือหือ
บ้านหนึ่งประมาณสักสิบต้นยี่สิบต้น
ครับ
ห้าสิบต้น
ครับ
หรือเหมือนอย่างท่านว่าที่เกษตรกรในอนาคตเนี่ย
ครับ
ปลูกอย่างนี้นะครับรับรองเลยว่า เราไม่ต้องพึ่งพามะนาวลูกละสิบกว่าบาทจากที่อื่น
สิบสองบาทครับท่านตอนนี้
ครับผม
ใช่ไหม
เจ็บไหมครับพอมะนาวสิบสองบาทกับเมืองเกษตรเกษตรกรรมอย่างเงี้ยครับผม
ครับ
โอ้โห
ผมว่า เราถ้าเราทำนะฮะ
อือฮึอือฮึ
ทำจริงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ต้องการให้เกษตรกรเนี่ยไปซื้อ
ครับ อืมครับผม
นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับท่านนายกเทศมนตรี
ครับ
เทศบาล ตำบล
ครับผม
สร้างก่อเองเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านก็ส่งเสริมนะครับ
โอ้ดีจังเลยฮะ
ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยไปปลูกนะครับ
ครับครับครับ
โดยแจกพันธุ์มะนาวเนี่ยบ้านละหนึ่งต้น
โอ้ให้พันมะนาวด้วยโอ้โห
นะครับ แล้วก็ให้ใช้อินทรีย์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ทุกบ้านเหมือนกันนะครับ
โอ้เยี่ยมมากครับผม
ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยผมว่ามันเป็น
ครับ
มันเป็นอาหารเป็นพืชตัวหนึ่ง
ครับ
ที่มีความสำคัญโดยเฉพาะคนไทย
ครับ
นะครับและก็คนอีสาน
อ่าฮะ
นอกจากส้มตำต้มยำอะไรต่างๆขาดไม่ได้
โอ้โหมะนาวล้วนๆใช่ครับผม
ขาดไม่ได้เลย
มะขามก็ไม่โดนเหมือนมะนาวท่าน
ถูกต้องฮะ ผมคิดว่า
<laughs> ชัดเจนมากครับผม
ผมคิดว่าเป็นพืชอีกตัวหนึ่งนะครับในเรื่องครอบครัวในเรื่องเศรษฐกิจเองเนี่ย
ครับ ครับ อือฮึ
ผมว่ามีความสำคัญในอนาคต
ครับผม
นะครับ
ชัดเจนมากนะครับถอยไปสักต้นได้ไหมครับอยากจะเห็นนี่ฮะอย่างต้นเนี้ยนะครับอ่าน้องๆมาตามมานิดนึงนะครับอย่าไปเตะสายของท่านล่ะนะครับการรักน้ำรู้จักเปล่าเออไม่ใช่เพลงนะจ๊ะนี่นะฮะ
ครับ ครับผม ครับ
เนี่ยฮะดูเนี่ยเนี่ยฮะโอ้โหดูฮะคือกำลังมองว่าการแตกนะ
ครับ ครับ
การแตกกอต่างๆดูยอดฮะดูยอดฮะดูเนี้ยตอนนี้บ่ายสองดูฮะคุณผู้ชมเนี่ยฮะคือที่ผมพยายามเน้นตลอดว่าบ่ายสองไม่ว่าจะเป็นอ้อยหรือมันถ้าใช้เขียวนาโนของเราดูฮะดูการแตกชันสู้แดดอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
คือเหมือนกำลังสังเคราะห์แสงอย่างอย่างได้เต็มที่อ่ะ
ครับ
ไม่ต้องกลัวแดดร้อนๆเนี่ย
ครับ สบายก็จะไม่ไม่ไม่เฉาไม่เหี่ยว
ครับผมใช่ครับผม
นะฮะ ซึ่งมันเป็นการสังเคราะห์แสงนะครับ
ครับครับ
อีเขียวนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโน
เยี่ยม
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวนาโน
เยี่ยมเยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมเยี่ยมจริง
ซุปเปอร์กรีนอีเขียวแคปซูลนาโนของแท้ต้องดูอย่างไร จะจำหน่ายโดยบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดเท่านั้น แคปซูลสีเขียวเข้มพิมพ์ภาษาไทยคำว่าบริษัท Yes We Can Do แคปซูลนาโน มีกลิ่นคาวจากมวลมหาศาลอาหาร ใช้กับน้ำอย่างเดียว ไม่ผสมกับอย่างอื่น เช่น ไคโตซาน และสารอาหารต่างๆ ของแท้ต้องใช้อย่างเดียว ไม่มีสูตรหนึ่ง สูตรสอง หรือสูตรใกล้เคียง ของแท้ต้องมีหนังสือรับรองจากเซ็นทรัลแลบ มอเกษตร มอแม่ฟ้าหลวง ปลอดสารพิษ สารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมน้ำ หกสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตรต่อหนึ่งแคปซูล คือนาโนแท้ ขายผ่านทีวีดาวเทียมมากว่า สาม ปี ประหยัดคุณภาพคับแก้ว ไม่หลอกลวง ราคา หนึ่งแคปซูล หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อยากใช้ของถูกต้องยี่ห้ออื่น